4D Box
อ๋อจูนิโม
เย้ได้แบบแปลงผักก็ได้แล้ ว
7K
เย้
วันที่2ได้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวันที่3แล้ว เข้าสู่วันที่3
รู้แล้วจะให้เสียงจูนิโมว่ายังไงดี
แกกกระแตก
เดี๋ยวนะ <laughs> What the hell มันเสียงตัวอะไรเลย ฮ่ากูชิบไป
แกกกระแตก
ทำไมพวก
วันนี้เป็นค้างข่าว
เรายังอยู่ในความมืดกันอยู่อีกเนี่ยนั่นน่ะสิชอบอยู่ในความมืดกันเหรอ
โทรมืดอีกแล้วเหรอ
มืดอยู่เลยเนี่ย ได้เมนูใหม่จากปาปิรัตนายให้อะไรฉันมาไม่ดูดิ <laughs> ไหนไหม
วันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มกันต่อ พยากรณ์อากาศท้องฟ้าแจ่มใสเมื่อไหร่มันจะฝนตกสักทีกูอยากแต่งงานแล้ว
เมื่อไหร่ฝนจะตกอีกต่างหาก
เอ้าชิบหายละเวรกรรมชีวิต
ทำไมล่ะ
เพิ่งนึกออกว่าลืมอะไรว่าอยู่เมื่อกี้เดินวนตั้งนาน
หรือบทอัด
ไม่ได้ลืมกดอัดเว้ย
ลืม
ลืมไปอีเวนต์โชว์แซม
อะ อีเวนต์อะไรนะ
แซมบอกให้ไปตอน4 โมงไง ไปหาอีเวนต์เขาแต่ลืมไป
อ๋อเขาจะมีคอนเสิร์ตไม่เป็นไรเขารอคุณครูไม่เป็นไร
เฮ้ย7 โมง7
รอ
โมงฉันต้องรีบไปบ้านแซมเหมือนกัน7 โมง
ไปไหมอ่ะ
อีเวนต์ปลาเขาไง ปาร์ตี้ปลาอะไรเขาก็ไม่รู้7 โมง ขี่โจโกโบเลยแล้วเข้า
เดี๋ยว4 โมงนี่คือ4 โมงเย็นใช่ไหมที่เขาให้ไปวันนี้ก็ทันเหรอคุณหรือว่าไง
4 โมงเย็นได้
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีลูกชาย
แมนโอ้ยประตูโกโบผ่านตัวนี้ไม่ได้อีกเอ้ยแมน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 ไม่ต้องทำแล้ววงฟ้ามันตูรี่มากินข้าวบ้าน กินข้าวบ้านคนอื่นแม่ง เอาฟรี
โอ้มันมาไวมากมันมาไวมาก เดอะแฟตมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
ใช่ใช่เร็วแรงทะลุนรกมาก
ของฟรีเดี๋ยวเปิด9 โมงไอ้บ้าเดี๋ยวนั้นตารางวันมันบอกกี่ PM ไอ้บ้าเอ้ย PM มัน1 ทุ่ม
อันนี้นี่ต้องหารู
ตอนเย็นไหมเหรอ เขาว่าอยู่ไม่น่าจะไปตอนเช้านะ
ไอ้ข้อ ไหนแกบอกว่าตอนเช้า
อะไร
ลูกก็เชื่อสิ
<laughs>
ไอ้บ้า
เอากำ
ไม่ใช่ AM แต่เป็น PM มัน1 ทุ่ม โอ้ย ใครโง่กว่า
ให้ไปหารูบี้
แม่งใครโง่วะเนี่ยระหว่างไอ้คนอ่าน quest ให้กับไอ้คนเชื่อเนี่ยโอ้ย
คู่ทั้งคู่ได้ไหม
ดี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 ใช้ได้ใช้ได้สมเป็นโซไลท์ฉลาดมากเพื่อน
แม่งไอ้ตัวก็จำอ้าวเลย
<laughs>
คุณครูรดน้ำไม่หมดทุกต้น หมอออกแรง
ไหนมาเดี๋ยวเราไปดูให้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันระบบอัตโนมัติเริ่มแล้ว แต่มันมีต้นหนึ่งที่โตไม่เท่าคนอื่นไง
ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปตัดก็ได้ไปตัดออกไป
เออ ไม่ต้องตัดตัดก็ไม่ทันอยู่ดี
มันโตช้ากว่าแค่นิดเดียวก็เดี๋ยวเด็ดที่หลังก็ได้นี่โอ้
จ้ะ
ไปยากอะไรเฮบุรี
ได้
ตลอดไป
เออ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 
ต้นเดียวโตขึ้นมาเนี่ยเก่ง
มีตัวไม่ได้รีดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหแม่งของเต็มหมดเลย
พอ ปล่อย พอปล่อยวัวมันเดินเล่นแล้วไม่รู้เลยตัวไหนรีดแล้วยังไม่ได้รีด
ไม่แปลกใจ เป็นไรครู
อ๋อ <laughs> อะไร เออ
ตายเหมือนชีวิต
มันขำอะไรของมันวะ
ผมต้องหาอะไรเอาดอกไม้ดอกไม้หน้าดอกไม้โดฟี่นี่ไปให้ ใครนะไปให้
ไหนดู
เฮอร์รี
ไหนดูฟ้าอะไรนะ
่
ฟาร์มในกระจก สวยงามโคตรสวยเลย
เด็กน้อยชอบอันนี้หรือเปล่า
อะไรคือปลาในกระจก
มันมีด้วยเหรอว่าปลาในกระจกมันคือปลาอะไรวะในกระจกบ้านไหน
อ๋อบ้านเนี่ยเหรอ
โอ้โหไม่ใช่ปลาในกระจกสิต้องบอกว่าบ้านกระจก เรือนเพาะ
อ๋อ
ปลาในกระจกกูงงเลยค่ะ
เรือนเพาะ เรือนเพาะปลูกกระจก ใครพูดปลากระจก
เรียนเพราะปลูก โซล่าเลยแหละมึงก็พูดเลย
มึงอะไร
อันเตแหล
ดอกท้อเลย
ยังไม่ท้อสักหน่อยหนึ่ง
เอ้ ย
เหรอทำไมอ่ะ
เพราะกูมีความหวังไอ้อา
จ้ะ
คุณหมอครับ เพื่อนผมนับวันเวลาเขายิ่งจะไปไกลแล้วยังไงต้องรีบส่งไปโรงพยาบาลบ้าด่วนเคสนี้น่าจะหนักครับ
อืม
ตอนนี้คุยโครงกระดูกได้แล้วด้วย
ว่าไปรู้สึก ขนแกะนี่มันโตช้ามากเลยคุณกิฟซื้อไม่
แล้วคุณกิฟผมต้องซื้อดอกไม้ไปให้แซมด้วยปะซื้อดอกไม้อีกแล้วอีกช่อป่ะไปให้แซม
ซื้อกระต่าย
ให้ทุกวัน
เอาต้องให้ทุกวันนะแป๊บหนึ่ง
อืม
เอาชิบหายมีสาหร่าย
เอ้ย เอา
เธอลืมเอาคุกกี้ไปให้คุณยายเลยด้วยป่ะวันนี้พอทั้งวันก็ลืมเอาคุกกี้ไปให้คุณยายคุณยายอยู่ไหนครับคุณยาย ยายครับ คุณยาย
จันหลานเอ้ยมีอะไรหลานหลานล่ะ
ยายไม่อยู่ เอ้ย
ดู ผลผลิตแพรบ ครับ นี่เมลอนด้วยโอ้
คุณลุงชอบคุกกี้มากเลยเนี่ย แต่ดูแกชอบมากอะ
แบบ
ดีดีดีต้องตีความตีสนิทกับลุงไว้ คุณยายก็ชอบเหมือนกันจากคุกกี้อะไรได้คุกกี้
กินแล้วเราจะไปอยู่ในห้องที่มันเป็นกรงขังขัง
วงขังขัง
คืออะไรวะ
คุก คุกกี้เฮ้ย เห็นคนล่องหนเดินว่ะ ไหน
สวัสดีอบิเกล หลีกทางหน่อย
สี่
อบิเกลหลีกทางหน่อย
ใครมันล่องหนเดินอยู่รอบๆเราวะ
คุณไม่ได้รู้สึกไปเองหรอกผมก็รู้สึกเหมือนกันเมื่อกี้เหมือนมีคนกำลังขุดหินอะไรสักอย่าง
เออรู้สึกใช่ไหม
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
เออรู้จะพลังงานไหมมันช็อตเนี่ย
<laughs>
สอง อันนี้แล้วก็
เดี๋ยวลองเอานกไปให้ในนี้ดิ เอาร้านเปิดกี่โมงเนี่ย อ๋อร้านเปิดแล้วปะโถ โอ้วันนี้ผมมีนกมาให้นะเนี่ยลุง
นี่ โอเค
แสดงว่าเป็นเครื่องประดับเอาไว้เก็บที่บ้านเลยเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน เอ๊ะว่าแต่ quest catfish นี่เราต้องให้ใครบ้างเนี่ย อันนี้นี่ต้องส่ง ruby อะ ruby มันคืออันไหนเนี่ย เพชรสีแดงๆบ้าน ruby ต้องส่งให้พรุ่งนี้ ส่งให้ใครว่า ruby ต้องส่งให้พรุ่งนี้ส่งให้ แซนดี้
แซนดี้ในไอ้นี่ไงในเรียกอะไรนะ แซนดี้ที่อยู่ใน
ใน ทะเลทราย
ทะเลทรายอ่ะ
ที่เขาขายของอยู่ในทะเลทรายโอ้
อ๋อ
นายก็ต้องนั่งรถ <laughs> ป้าแพมไป
<laughs>
<laughs> เห็นตาตัวเองบ้าง
เออถ้านั่งรถก็แทนไฟจะเห็นเป็นยังไงวะรถขับทะลุรั้วอะไรเงี้ย
ฮะรู้อะไร
ก็รู้ที่เราวางไง
คือเกบุรีเอารั้วไปตั้งไว้ตรงรถที่เราจะขับไปเนี่ย
เอาโซล่ายังไม่เห็นเหรอ
ยังไม่ได้เห็นนะเนี่ย
ลองไปดูดิแม่งขับทะลุรั้วแน่นอน
แม่งอีเลว
เร็ว
ก็อยากเห็นน่ะ
ลองดูไหมล่ะมา
เกือบไปแล้วแม่งจะดีแล้วไม่มีแควนต้องไปทำอะไรที่นู่น
เกือบไปแล้วอะไรเล่ามันคงทะลุไปนั่นแหละอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
ก็มันทะลุไปแล้วล่ะเมื่อกี้ผมก็ออกไปเมื่อกี้
เหรอ
โอ้ยทะลุไปเลยทะลุทะลวงเลยแม่ง ไอ้บ้าเอ้ย
อะไรจริง ไปทำอะไรดีว่าวันนี้ลงเหมืองแล้วกัน เผื่อจะหาแร่มาเป็นของขวัญให้อบิเกลเพิ่ม
artifact นี้วางได้ปะเนี่ย วางไม่ได้ไว้ขายทิ้งเลยแล้วกัน artifact ไก่ ขายลงไปแล้ว artifact ไก่ในตำนาน
ไม่เอาไป อะไรนะแต่งบ้านล่ะ แกจะได้มีไก่แกจะได้มีเพื่อนไก่อยู่ในบ้าน
แต่ง รู้สึกว่าจะแต่งไม่ได้นะสหาย
แต่งได้นี่มันวางบนโต๊ะ
ใช่ เราไม่เป็นไรขายไปแล้วช่างมัน ฉันไม่ชอบวางอะไรไว้ตรงนี้ ยิ่งเป็นไก่เลย
อร่อย KFC
อ้วน
จุดเลย
หมอ
มา Holy shit
อะไร
บิว แกจะกินจุจนอ้วกขนาดนี้แกช่วยไปอ้วกตรงอื่นไม่ใช่มันลงคีย์บอร์ดกู
อ้าว
แมวอ้วกใส่คีย์บอร์ดเหรอ
ไอ้แมวบ้า
เจ็ดเค โคตรดิบ
แมวอ้วกใส่คีย์บอร์ดแล้วตอนละ
จริงๆที่ลองเมาส์แต่พูดผิดช่างมันเถอะแม่งเอ้ย แม่งก่อน
เจ็ดเคงานหยาบเลยคราวนี้ โอ้เรียบร้อยโทระไปแล้วเรียบร้อยเกมนี้
กินจูแล้วก็มาอ้วกออกมา แมวว่า
แมวบ้าก็มา
นิสัยแมวมันก็ไม่ได้เหมือนเจ้าของว่าไหม
ใช่ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ
ไอ้ยคุณบนหัวคุณอะเราขอ
ไหนอะไร
ที่คุณถืออยู่อะ
เอาเหรอ
เออ
เอาไปไป โยนให้แล้ว
ใส่กล่องไว้ดิจะได้หยิบง่ายๆเอ๊ะ
หลบไปดิหลบไปดิ
หลบไปนะไม่ได้ยินขวางอยู่ซะหน่อย
ดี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 เป็นคนดีมาก
ถ้าอิ่มก็ไม่ต้องยัดก็ไปสิแมวเวนเอ้ย กินยัดก็ไปทำไมแม่งเละเต็มไปหมด
อืม
อืม
เฮ้ย
ทำอะไรอยู่คุณครู
พูดอะไรออดคลิปคนเขาอ้วกเลยเนี่ย <laughs> อ้าวเซบาสเตียนมาซ่อม จักรยานอีกแล้วเหรอ จักรยานพ่อแกซีนี่มันมอเตอร์ไซค์ ขอโทษครับ
เออ เออเสียเรียนดามเยอะ
แล้ว อะไรเหรอ ก็เคยเห็นเดี๋ยวนะทำไมประโยคมันดูซ้ำจัง ทำไมประโยคมันดูซ้ำเฮ้ย
ได้รูบี้มาแล้วแซนดี้
อ๋อ
ขับรถไปบ้านเธอแล้ว
ข้ามบทแม่งเลย <laughs> ของเก่า
ๆทำไมอะ
รูบี้รูบี้
อ๋อ
ลืมไปนี่มัน
ป้าขับรถฝ่าไฟแดงเลยป้าเนี่ยเหล็กตรงเนี้ยพ้นไปเลยเออนั่นแหละดิ
เป็นไงบ้าง
โอ้
ชนบ้านรถชนปะ
ทะลุเลย
ทะลุเหล็กเลยหรือเหล็กพัง
ทะลุเหล็กไปเลย
เหมือนมันไม่มีตัวตนเลยฮะคุณอาจจะนั่งรถเมล์ผีอยู่ก็ได้นะรู้เปล่า
ใช่เหมือน ใช่ใช่ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ
ป้าเขาเมาเขาขับรถไงแล้วก็อาจจะไปตายไปแล้วอะไรเงี้ย รถที่คุณนั่งเป็นรถไปสู่ยมโลก
อากาศดีจังเลย แถวนี้ดีดี รู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีลมผ่านมาเลย ไม่ได้คิดไปเองแหละ
ไหนดูซิจะตกปลาลาวาได้ไหม ราคาแพงอยู่ซะด้วย
เรียบร้อยส่ง quest เรียบร้อยได้ ruby มาแล้ว quest ruby ผ่านแล้วโอเคได้750เยี่ยมเยี่ยมถือว่าเสียดายกับเงินที่เสียไป
โหลืมไปไอ้บ้านี่แม่งพุ่งพุ่งอย่างกับจรวด
โอเค เอาล่ะวันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
งาบ
ไปถึงเวลาของเราละผู้ชาย
ต้องทำอะไร
ได้เวลาที่ต้องไปฟันดาบแล้ว ลุย dungeon ในลุย dungeon เราจะไปพบรักใน dungeon กันนะไม้แม่งเยอะชิบหาย
โคกโจจ้าอยู่ในลาวา What the fuck
What the fuck
ป้าผมกะว่าจะกลับแล้วแหละแต่ผมไม่กลับดีกว่าเห็นใจละ
โจจ้าแกใช้เหล็กอะไรมาทำกระป๋องน้ำแกไว้
พกโจจ้ามาทำกระป๋องกันเนี่ย
เอา
กระป๋องน้ำว่าทำมาจาก ไอ้ของอย่างอื่นหรือเปล่า
ทำไมกระป๋องน้ำแกมันถึงอยู่ในลาวาได้
นั่นน่ะสิน่าจะเฟี้ยวฟ้าวเราตักผ้าอยู่นะพวก
ขยะอยู่ในลาวานี่นะ
มาอุ้ยเยอะว่ะเฮ้ยแถวนี้มันอะไรกันนักหนาเนี่ย
อืม
เอาระเบิดมาวางที่สักลูกหนึ่ง ขอว่างระเบิดจักไม่แน่
ไหนเนี่ยปลา
อุ้ยรูบี้
จะตกมาสักตัวนี่มันยากเย็นเหลือเกิน
เออ ตกกี่ตัวตกไป
แล้วกิฟเล็กบอกเลยนะว่าเป็นปลาที่ขายดีที่สุด
เอ้ยเจ๊
พาอะไรเหรอ
ปลาในลาวามันชื่อปลาไหลลาวา
มาไหลลาวาก็มา
อ๋อ
แล้วมันไหลไปไหน
ไหลไปหานายอ่ะ
อ๋อ
เอาข้าวหน้าปลาไหลสักจานไหมคุณครู
ไม่
ตอบช้าใช่ไหม เอ
คุณ
7 PM นี่มัน7
้ย
โมงเย็นปะ
หนึ่งทุ่มแล้วลืมดู1 ทุ่ม1 ทุ่ม
ผมต้องไปหาเซบาสเตียนกี่โมงนะ
ถึงทุ่มแล้วนะใจเจ้าค่ะ เออ1 ทุ่มคุณครูต้องไป 4 โมงเปล่านัดกับเซบาสเตียนไว้อะ
ขออาหาร
ใช่4 โมง
อาหารฟร
เอ้ยนัดกับแซมีไว้อะ
เย็นไหม
รีบไปก่อนกลับมาก่อนเผื่อทัน
ไปที่ไหนวะเนี่ย
เอากับบ้านเขาไง
ตรงป้ายรถเมล์
เอาไปรถเมล์เหรอ
ไม่ใช่ของคุณครูให้ไปตรงป้ายรถเมล์นัดแซมไว้อะ
อ๋อไปตรงไปรถเมล์
อาหารฟรี 1,300
เออ
มา ป้าไปเลยเบิกไปเลยเบิก
เปิดเนตร
วิ่ง
ตัวเรายังได้ขนมาโจอยู่ไหมลองเข้าบ้านแล้วก็ออกไปใหม่ดิ
ไม่เห็นมี เข้าบ้านใคร
ชวบ
เข้าบ้านตัวเองแล้วก็ออกไปใหม่
เอ
แล้วก็ไปตรงป้ายรถเมล์ใหม่
๊มาทันด้วย อ้าวไงโซละเข้ามาก่อนสิครับคุณพ่อแซม
ไม่เจอนะไม่มี
แสดงว่าคุณมาสายไปอีกแล้ว4 โมงก็4 โมงเลยคุณครู
เธอมาจนได้เธอเอาปลาที่ฉันขอให้เธอตกมาหรือเปล่า
โอ้ ย sorry
เอามาครับ
หรือลองเข้าจากทางเมืองแล้วออกมาใหม่
ได้
แซมมากินข้าวแล้ววันนี้
โอเค
มีปลาเป็นอาหารนะ
ไม่แซมอยู่บ้านโซล่า
อ๋อ จริงเหรอ
ไม่เกี่ยวกันคุณครูไม่เกี่ยวกัน
สะเทือนใจ ไม่เจอแล้วอ่ะไม่เจอแล้วอ่ะ
นี่ปลา
เอาให้ล็อก
ว้าวดูดีทีเดียวเชียวขอบคุณมากเลยนะที่เธอตกมาให้ได้นะโซละ
อ้าวแสดงว่าเป็นชาวล็อกกันดิ
มันเย็นเกินไปแล้วคุณครู
แซนวันนี้เธอต้องหัด
อ๋อโอเคงั้นแสดงว่าต้อง4
ทำอะ
โมงก็ต้อง4 โมงจริงเพลินไปหน่อย
วันนี้เธอต้องหัดกินอาหารจากปลาบ้างนะเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจเว้ย
<laughs> พ่อมีขำด้วยนะ พ่อมีขำด้วยนะ แต่จากนั้นพวกเราก็ทานข้าวเย็นกัน จน แล้วไงดีเป็นครอบครัวที่มีความสุขน่าดู แล้วเราไปเจียกับเขาด้วย
ไอเจียกก็มาประโยคนี้ก็มา
โอ้โห
พ่อของแซมเหรอโซล่าอันนี้บ้านแซมใช่ไหม
อ๋อ ฮะ ใช่ใช่ฉันทำ quest บ้านแซม
โซล่าไป โซล่าคุยกับแซมนี่บอกว่าแซมนายระวังนะ ตอนนี้นายกำลังโดน stalker อยู่อะไรเงี้ย
เออ <laughs> ไม่ทันแล้วล่ะ
ตอนคุยอ่ะหูเอ้ยตอนคุยกินข้าวอะไรก็บอกเขาไปว่านายต้องระวังตัวให้ดีนะนายกำลังโดน stalker อยู่เป็นกับเกย์ที่แบบคอยตามนายมาตลอดอะไรเงี้ย
เกแบบคอยตามนายมาตลอดด้วยนะกระโดดต่อยแม่ง
บางทีก็ไม่ต้องบอกเขาก็ได้นะ เพราะว่าเขาน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วล่ะ
เอเค
เอาละ
ไอ้รู้ตัวอยู่แล้วก็ด้วยเพื่อนตัวละเยี่ยมมาก
โอ้ยไม่มึงเนาะ
โอ้ยเสียงไม้แม่งช็อตเนี่ย ไม้เจ้ามันร้อง
<laughs> ไม่ค่ามีพลังงานบางอย่าง
จงเอ่ยนามของเจ้าเอ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เจ็ดเก้ อะไรอ่ะบิเกลมาทำอะไรตรงนี้ลุงมังศพ
โอ้ยโซล่าโอ้ย
เวทผจญภัย มันแก้ไม่ได้เว้ย
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่เวอร์อิงแลนด์ วันนี้ฉันมีอะไรบางอย่างที่จะให้นายมาดู
ยินดีต้อนรับเปิดแลนด์แดนมหัศจรรย์
นี่นายเห็นไหมดาบตรงนี้มันมีดุ้นด้วยแหละ
What the hell
เราเอาไก่มาคืนครูแล้วอ่ะโซล่า
แล้วก็ฉันมุ่งมั่นเลยว่าเราจะต้องผ่านมันไปได้
เยอะ
ฝั่งตรงนี้มันก็คือของที่เราต้องตามหา
อ๋อไอที่ใช้อย่างนี้นี่เอง
มีการให้เลือกด้วยว่าจะเลือกอะไรดีวะเนี่ย
แล้วฉันจะมา teleport ไปมาแล้วฉัน teleport มาทะเลอะไรตอนนี้เนี่ย
เลือกเอานี้แล้วกัน เยี่ยมมากเธอเลือกได้ถูกต้อง ไปแล้วโอ้โหปีเอ เดี๋ยว คุณพ่อ
พูดอะไรของมันวะ
กูจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย
นี่พวกเธอมาเล่นอะไรกันดึกๆดื่นๆแบบนี้เหรอ
โซล่ามันนายไปยุ่งกับแฟนมันนะมันเลยไม่ยุ่งกับแฟนนายอะตอนเนี้ย
นี่มืดขนาดนี้แล้วเธอยังมาทำอะไรกันแบบนี้อีกเหรอดึกๆเดินๆไปกุลสตรีหรือเปล่าไอ้ใครเดินผ่านวะ ไอ้โซล่าเดินผ่านนี่วะ ไม่มีการไล่ฝันด้วยนะ
อ๋อโซล่ามาปกป้องแฟนแล้ว
เปล่าค่ะหนู ไม่มีความฝัน โอ้โห ชาร์จพลังใหญ่เลย นี่มันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะคะคุณพ่อ หนูแค่กำลังจะเล่น
ไป กลับบ้านอย่ามาอยู่กับไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนเธอ
การผจญภัยกับเพื่อนๆ การผจญภัยของ Coo Gamer ไงคะ
อ๋อ
ไอ้ห่าเอ้ย คุณพ่อไม่เข้าใจหนู
กลับแล้วเมื่อย เองจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
SK แล้วเราก็เดินจากไป ด้วยแววตามีหวัง come back นี่สินะมันคือความจริงโอ้ไม่ ความยิ้มว่ะมีความสุข
เป็นไร
ทำอะไรกันไม่ได้เสียงพุ่มไม้ฟุบฟุบฟุบเนี่ย โอ้สวัสดีครับคุณป้า โอเคไปกลับบ้าน ในเวลานอนละ
ไปนอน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  โอ้ย
นอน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 นะนอน้นอนนะนอน
โอ ยน้อง
โอ้ย
นอนนอน
นอน
โอ้
นอนฮะ
ก่อนนอนอ่ะฉันมีอะไรให้นายอ่ะ
อะไรอะ
ได้หรือเปล่า ถือหรือยัง
ไหนอะได้แล้วได้แล้ว
ลองกดใช้ดู
ได้ได้ได้
เอามาถือแล้วก็กดคลิกขวาใช้
มาถือเหรอ
เออเอามาถือแล้วกดคลิกขวาใช้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ยินดีด้วย
ฮะที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย นี่เราอยู่ในอีกที่หนึ่งที่เราไม่รู้จักแล้วเนี่ย
ป่าหรอกเจ้าอยู่ทะเล
นี่มันโลก adventure ไอ้ห่าเอ้ยแม่งวากวับอยู่ทะเลไอ้ชั่วอะไรกูเดินไปไกลเรือแม่งไกลไอ้สลัด ไอ้สลัดพักไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้ยำตำบอลแม่เดี๋ยวกูนอนกลางเมืองแม่งเลยโอ้โหคราวนี้มือไอ้ที่ว่าการ
โซล่าจะให้มันดึกกว่านี้อีกนิดนึง
ลุงโตต้ามาช่วยกูด้วยชั่วโมงนี้
ถ้าดึกกว่านี้อีกนิดนึงนะมันจะได้กลับมาไม่ทันอะไรเงี้ย
ไอ้เลวเอ้ยเวนระยำตำบอลมาก ดีนะไม่มีทางกันด้วยเนี่ยโอ้ยตัวจริงๆเลยชีวิตจะเข้าบ้านทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยโอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงมึงทำอย่างนี้ได้ยังไง ไอ้คนชั่ว ชั่ว